จับทางนี้นิดนึง จับมือจับ มันเยิ้มไงปากมันเยิ้ม
ตอนนี้เราเข้าถึงที่หมายเป็นครั้งที่ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบ ท่านเจ้าวาด ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องหุ่นขี้ผึ้ง
ไปเลยที่ลง
อ๋อ มันมีเคสอยู่ครับเพราะว่ารถตัดหน้าไม่ได้ <laughs> ผมต้องรีบออกมาก่อน
ไม่ตัดหน้าไม่ตัดหน้า
โอ้ วัดใหญ่เหมือนกัน
แค่คน
แจ้งผมนคร
เอาเขามีอะไรสักอย่างเลย ก็เป็นชาวบ้านเต็มเลย ประชุมอะไรสักอย่าง
โอ้โหนี่รถเยอะนะ สงสัยว่าจะมีงาน
มันตก
เทศอะไรมา
มันตก
อยู่ข้างในน่าจะประชุมอะไรสักอย่าง หมู่บ้านอะไรสักอย่าง เกษตรกร อืมก็เตรียมเอกสารกันมา
สงสัยจะคุยไม่ได้
มีคนแก่
อ๋อจริงให้ให้เราอ้อมเข้าด้านหน้านู้นอืม
คุยได้ไหมเจ้าวาด
ได้
ติไหนไหม
เลยจะว่าหมดแล้ว เลยจะว่า เลย
วัดสวยนะ
พอติดแม่น้ำ จะวาดเลยอันนี้ หลังหลัง
ถามพระตรงนู้น ศาลาเก่า
พระอาจารย์เขาเนี่ย ใช่ไหม
เจ้าวาดนะครับ
นมัสการครับ ผมจะมาพบเจ้าวาดนะครับ
อ๋อ โยม ออกไปทางหลังวัดนะนะ
ครับข้าสลานะไปข้าสลานะ
อ่าอ่าตรงศาลาใหญ่นะตรงข้าม
ครับ ครับ
ตรงตรงตึกสองชั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อครับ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 ขอบคุณครับอยู่นะฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อครับครับ
วัดเจ้า
เข้าเกียร์ถอยหลังไม่ดังตึงตึงเลย คลัตช์จับไม่ดีเลย
ตรงนั้นหาที่จอดยากเลยนะ
ได้จอดได้ซ้ายมือ
รถชาวบ้านเยอะ
ตึกสองชั้น
ที่ไม่ถามว่าเขามีงานอะไรกัน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเจ้าวาดนะ
ท่านครับขออีกนิดเลยครับเขามีงานอะไรครับรถจอดเยอะเลย
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
อ๋อเหรอ
ไม่ทราบ
<laughs> เลยไม่รู้ว่าจะว่าท่านวางเปล่าเนาะงาน
ไม่ทราบครับ
ครับครับ
นี่โทรมาไง
โทรมาถามเบอร์วัดเมื่อกี้ โทรถามเบอร์วัดเมื่อกี้ แล้วก็เลยบอกก่อนจบก็เลยบอกท่านว่าผมจะมาหุ่นขี้ผึ้ง ผมว่าผมจะมากราบเท้าอาจารย์ให้ชมนะครับ ครับขอบคุณครับที่เล่าเมื่อกี้ไง
วันนี้เหรอ
อืม ขอบคุณด้วยนะ
อืม ก็ไม่ทางไหนนี่ก็อยู่โทรมาแล้ว
ไม่ได้โทรนัด
เนี่ยสองชั้นเนี่ยมาแล้วในรถตู้ท่าน
อ๋อนี่เหรอท่านมาแล้วใช่ปะ
เออใช่แต่มีผู้หญิงลงมา จากสำนัก อืม ญาติเอาอะไรมาให้ไม่รู้จัก
อ๋อนี่อยู่นี่
เนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องรอให้นี่ออกก่อน หาที่จอดรถก่อน ต้อง หมุนวนออกหน้าออกหน้าออก ออกหน้า
เดี๋ยว ต้องบอกต้อมให้จอดตรวจเราเลยนะจะได้ไม่มีใครเข้า ต่อตรวจได้เลย ครับทำบุญนะครับ
ค่ะ เป็นเจ้าภาพกฐินสักใบสองใบไหมคะ กฐิน
กฐินมีเศษไหม
นะนี่ไม่ได้
มีเศษไหม ฮะ
นี่ไม่ได้เลย
พินอ่ะมีมาย่อยพินมาร้อยก่อน
ต้องรอจริง
ครับเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพกฐิน
วันที่หกเดือนหน้าค่ะ
อ๋อกฐินเมื่อไหร่ เหรอ
วันที่หกเดือนหน้านี่แหละค่ะ
เป็นเป็นสามัคคีเนาะ
ค่ะ
อันนั้นถ่ายโคกระบือเท่าไหร่อ่ะ
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
หกพฤศจิกาเหรอ
อืม
ไม่ได้เลย
ยืมแบงค์ย่อยร้อยนึงก่อน แบงค์ย่อยแบงค์ยี่สิบมีป่ะ ก็ก็คิด แบงค์ร้อยก็ได้
เอาแบงค์อะไร
แบงค์ร้อยเลย
ปลดล็อกเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแบงค์ย่อยมีใช่ไหมแต่แบงค์อะไรแบงค์ร้อยเหรอ
แบงค์ร้อยเลยก็ได้ ทอดกฐิน
เที่ยวกันเหรอคะ อย่าวนเลย
อ๋อนี่ถ่ายโคกระบือ อ๋อ
เอาหญ้าให้วัวได้นะคะพี่
อ๋อ
หยิบหญ้าให้วัวได้เลย
ครับครับครับ
นู่นชีวิตโคกระบือแรกอ่ะใส่ชีวิตโคกระบือ น้ำของชายนะเท่าไหร่คะ หยิบได้เลยค่ะวัวไอ้หญ้า
ครับ แล้วแต่เราจะหยิบเนาะ
หยิบไปได้เลยค่ะ ต่อได้เลยเยอะๆได้
อ่าที่ชอบขอถ่าย ไปส่งด้วยไทยนะ ที่
หน้ามาอย่างนี้แหละ
ร้อยเก้าใช่ไหม อ่านี่เราเรารู้ละเราน่าจะติดต่อได้ อันนี้เป็นโบสถ์หรือวิหารครับ
อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นที่วางพระอริยสงฆ์เนาะ
ค่ะ
อ่าร้อยเก้านิ้วกี่องค์นะฮะ
หลายองค์นะคะเก้าองค์
หลายองค์เก้าองค์ ครับก็ก็ขอขอเชิญเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆที่ดูรายการ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับตรงนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีเนาะ มีโอกาสได้มาทำบุญร่วมกับท่านแล้วก็จะใกล้กฐินแล้ว แล้วก็จะที่นี่ดีมากครับมันมีพระอริยสงฆ์อยู่ข้างในร้อยเก้านิ้วใหญ่มาก แล้วนั้นก็จะมีพระ วัตถุมงคลต่างๆที่เราสามารถบูชาได้แล้วก็ จริงๆก็มีการถ่ายโคกระบือด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับมาร่วมทำบุญที่วัด
วันที่ห้าธันวาค่ะ
ห้าธันวาเนี่ยเนาะเราถ่ายกระบือร่วมกับในหลวงท่าน
ค่ะห้าธันวาคือคือแจกแจกให้ อ่าพวกชาวนาชาวไร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดีมากเลยครับดีดีครับเดี๋ยวเชิญเชิญมาทำบุญกันนะครับที่นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
<laughs> ที่นี่เราเหมือนจะทำเป็นโรงทานด้วยเนาะคล้ายๆอย่างนั้นอ๋อมีวันอะไรครับ
มีค่ะมีค่ะเวลาเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันขัตฤกษ์
เหรอคนเยอะ
ก็พอมีค่ะวันนี้มันไม่เยอะเท่าไหร่น้ำ
เหรอ ตอนนี้ก็เบาลงไปหน่อยเนาะขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ
น้ำพอไหมคะนะคะ ค่ะ
อันนี้เป็นแบบรวมแล้วเนาะ
ค่ะรวมแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับกาแฟ กาแฟไหมกาแฟอ๋อเขามีเกาะสองเหลือซองเดียว
มีโอวัลตินค่ะได้ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณ ไม่
วันละแก้วไม่ได้เกินแก้วหนึ่งไม่ได้ใจ
ไม่เป็นไรครับ
ใช่ป่ะนะใช่ไหม
เต้น
ใช่ใช่ค่ะ
พอดีเหลือซองเดียวพอดี
มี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 
อ๋อมีมีมี
ผมได้แค่วันละแก้วไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวใจ
แล้วเรา
ใจสั่น
เราไม่รู้ทีหลังเรามาเอาไฟมาฝากไว้ที่นี่มันเป็นโรงทานอยู่แล้วเนาะเอามาฝากทิ้งไว้ให้เขาได้ทานกันอ๋อท่านลงมาแล้ว อ๋อ อ๋อที่นี่เขาจัดใหม่หมดเลย อันนี้เป็น วัดสระเกศนะครับอยู่เขตอ่างทอง วัดใหญ่มากครับ มีที่สักการะบูชาเยอะเลยนี่เราก็ เคยนัดท่านเราจะมาติดต่อคุณที่พึ่งว่า ดูที่ท่านจะว่ายังไงดี อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะ พระโตอ๋อพระโตหนึ่งนะ อันนี้พระโตประจำวัดสระเกศ
เห็นผู้หญิงเดินไปวิ่งเอาเลย
ฮะ
เห็นผู้หญิงเดินไปโน่นอ๋อแค่ไปไหนครับแค่ไปไหนครับวิ่งเอาวิ่งตามเอาเลยเมื่อกี้เห็นผู้หญิงเดินเข้าไป
ตามใคร
ตามผู้หญิงเดินเข้าไปผู้หญิงเดินเข้าไปข้างใน
ใครอ่ะผู้หญิง
ไม่รู้
เออ
เออวิ่งเอาเลยวิ่งตามเอาเลย เออเออ
ทั่ว นี่เมื่อก่อนท่านไม่มีเนี่ยหลวงปู่ทวดเพิ่งเอาลงใช่ป่ะ อันนี้พระเจ้าตากวะ นี่พระนเรศวร ท่านมีหมดแล้วเนี่ย ท่านมีหมดแล้วเมื่อก่อนไม่มี
ไม่มีฉันย้ายมาหมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้วนี่หลวงปู่โตสมเด็จโต
โต
อันนั้น
ข้างในสวน
อ๋อ
ข้างในสวนหมดเลย
อืม ท่านมีหมดแล้วเนี่ย ใช่ป่ะเมื่อก่อนท่านไม่มีนะ เนี่ยท่านจะรับแขกที่นี่ ท่านชอบ ท่านชอบ พระนเรศวรนะ นะ
ท่านก็มาอยู่
โอ้ บูชาแล้วเลย
ทานอะไรก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ออกมาค่ะ
ครับผมครับผม
ก็นั่งรอ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ ผมเป็นโรงงานหุ่นขี้ผึ้ง
อ๋อ
เคยคุยกับท่านก่อนนู้นและท่านจะสร้างพระเจ้าตากพระเจ้า
อ๋อ
พระนเรศวรแต่ที่ว่าก็ลองเสนอท่านว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งด้วยสามสิบนิ้วเท่าองค์จริง
อ๋อ
แล้วเราเผื่อบางทีท่านจะสร้างเป็นแบบร้อยเก้านิ้วใหญ่ๆเดี๋ยวเราเสนอท่านดู ขอบคุณครับเดี๋ยวลองคุยกันดู <laughs> อันนี้ผม ผมลง YouTube เพื่อจะโฆษณาวัดเราด้วย
อ๋อ
ว่าวัดเรามาทางไหนอยู่ทางไหนแล้วก็แฟนๆดูไว้เยอะเกินเลย
ทานอะไรก่อนไหมคะกาแฟ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
มีกาแฟโอวัลตินน้ำแข็งใสนะคะ
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับ อันนี้ท่านมีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่างที่จะบูชายังไงแฟนๆหรือท่านที่ชม YouTube อยู่เนี่ยก็ มาที่วัดสระเกศเราได้นะฮะเขตอ่างทอง ท่านจะมีของวัตถุมงคลเยอะเลย แล้วก็มีที่กราบไหว้บูชาเยอะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ครับน่าสนใจ
ด้านบนเข้าไปชมได้นะคะ
ครับครับครับน่าสนใจมากครับขอบคุณครับ น่าสนใจนะ อันนี้ท่านองค์ละหมื่น ขอโทษ เตรียมเอกสารพร้อมยังเดี๋ยวท่านจะมา
เดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวท่านจะลงมา
ท่านบอกแล้วฮะ
มาเดี๋ยวเขาท่านจะลงมา
โทรมาไหม
จับทางนี้นิดนึง จับมือจับมันเยิ้มไงปากมันเยิ้ม